ตอนที่902ขจัดเวรกรรมทั้งหมด 2 ณ หัวเฟินแคว้นเซียนระดับ 4 สตรีสวยงามทรงเสน่ห์สวมชุดราตรีมีฐานะกำลังนั่งอยู่ในโถงอารามเทพสงคราม นางเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลายด้านข้างมีหินหยกสวรรค์อยู่ใกล้ๆชัดเจนว่านางกำลังพยายามบรรลุขั้นแปลงวิญญาณ เบื้องหน้าเป็นชายหนุ่มผู้หนึ่งแม้จะเป็นชายหนุ่มทว่าปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณออกมา เขาก็เป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลายด้วยเช่นกันขณะมองหญิงสาวเขาก็ถอนหายใจและเอ่ยปาก น้องโจหินหยกสวรรค์อาจไม่พอให้เราทั้งคู่ดูดซาบ เจ้าเริ่มก่อนเลย หากเจ้าสามารถบรรลุขั้นตัดวิญญาณได้เมื่อนั้นแคว้นหัวเฟินของเราก็จะถูกเลื่อนขั้น นางขบคิดเงียบๆวินาทีต่อมานางมองไปยังชายตรงหน้าและเอ่ยเสียงเบา พี่หยางถ้าข้าสามารถบรรลุขั้นแปลงวิญญาณได้เมื่อนั้นเราทั้งสองควรจะเป็นคู่ฝึกเซียน หลังเอ่ยปากนางก็ถอนหายใจอดคิดไม่ได้ถึงคนคนหนึ่งในอดีต ชายตรงข้ามยิ้มขมขื่นและส่ายศีรษะข้ามีอายุขัยเหลือไม่มากแล้วหากเจ้าไม่อยากทำข้าก็จะทำมันเอง อีกทั้งข้าได้ยินว่าเขาคนนั้นกลับมาดาวซูซาคุแล้ว ขณะที่ทั้งสองขบคิดคนผู้หนึ่งปรากฏขึ้นในห้องโถงอย่างเงียบเชียบ อย่างเซี่ยงโจซื่อจงพวกเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง น้ำเสียงหดหู่ดังสะท้อนในห้องโถงทั้งสองตกตะลึงและมองออกไปทันที หวังหลินมองไปยังร่างสองคนอันคุ้นเคยซึ่งไม่ได้เปลี่ยนไปเลย สาเหตุเพราะน้ำวิญญาณที่หวังหลินให้พวกเขาตอนกลับมาจากสนามรบต่างแดน หวังหลินยิ้มมองทั้งสองคนแต่เขาไม่ได้พูดอะไรนักตบกระเป๋าและนำหินหยกสวรรค์ออกมาเต็มไปทั่วโถง เพื่อผูกมัดปมของเจ้าทั้งสองคนถือว่าหินหยกสวรรค์เหล่านี้เป็นของขวัญจากข้า คำพูดของหวังหลินเต็มไปด้วยความจริงใจจากนั้นนำเม็ดยาออกมาให้ก่อนจะหันตัวกลับและจากไปณแคว้นเซียนระดับ 5 ซึ่งเผ่ามารยักษ์ย้ายควบคุม รูปร่างฉีฮู่ไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักแต่ตอนนี้ยังมีกลิ่นอายโบราณออกมา สมาชิกเผ่ามารยักษ์ย้ายมีอายุขัยยืนยาวกว่าเซียนปกติและฉีฮู่ก็ได้กลายเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของเผ่ามารยักษ์ย้ายแล้ว เขาบรรลุขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายแล้วและห่างขั้นเทวะเพียงก้าวเดียว อย่างไรก็ตามด้วยความสามารถทางสายเลือดและร่างกายอันแข็งแกร่ง เขากระทั่งกล้าสู้กับพวกเซียนเทวะ ในช่วงระยะเวลาหลายร้อยปีนี้ฉีฮู่ได้รับความไว้วางใจมากขึ้นและตอนนี้เขามีตำแหน่งหนึ่งบนดาวซูซาคุ เผ่ามันยักษ์จึงกลายเป็นกระดูกสันหลังให้กับดาว อย่างไรก็ตามกาลเวลาไม่อาจชำระความโศกเศร้าที่เขามีกับสหายคนหนึ่งไปด้วย ด้วยสถานะของเขาจึงเป็นธรรมดาที่รู้ว่าหวังหลินกลับมาแล้ว เขากระทั่งเห็นการต่อสู้ระหว่างหวังหลินและเด็กหัวโตจิตใจรู้สึกถึงอารมณ์อันซับซ้อนยิ่งณวันนี้ขณะที่เขากำลังบ่มเพาะพลันลืมตาขึ้นมาและร่างกายสั่นเทา เบื้องหน้าเขามีร่างหวังหลินกำลังมองมาหา พี่ฉีฮู่ไม่เจอกันนาน เซิ่งหนิวฉีฮู่มองหวังหลินด้วยสีหน้าขื่นขมและไม่อาจพูดอะไรออกมาได้สักพัก ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ผ่านมาหรอก หวังหลินตบกระเป๋านำหินหยกสวรรค์จำนวนมากออกมาก่อตัวเป็นภูเขาย่อมๆขณะเดียวกันก็นำขวดเล็กๆที่บรรจุเลือดของเล่ยจีออกมา หินหยกสวรรค์จะช่วยเจ้าบรรลุขั้นเทวะขวดนี้บรรจุเลือดบับชนเผ่ามารยักษ์ย้ายของเจ้า มันสามารถช่วยทักษะสายโลหิตของเจ้าได้ลาก่อนฉีฮู่ หวังหลินถอนหายใจและจากไป ฉีฮู่จ้องตำแหน่งที่หวังหลินหายตัวไปอารมณ์ความซับซ้อนในแววตายิ่งทวีความรุนแรง ชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยกระดูกในทะเลปีศาจเขาเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลาย วินาทีนี้เขาดูดซาบพลังหยินจำนวนมากสีหน้าเผยความเจ็บปวดรุนแรง เส้นโลหิตบนใบหน้าปูดโปนเผยเส้นสีแดงหลายเส้นขณะดูดซาบพลังหยิน เส้นสีดำจำนวนมากถูกระงับเอาไว้ ผ่านไปสักพักเขาก็ถอนหายใจยาวใบหน้าเผยความเหนื่อยอ่อนและชุ่มไปด้วยเหงื่อ บรรพชนโลหิตถ้าข้าลี่ฉีหลิงไม่แก้แค้นข้าไม่ใช่คน ใบหน้าเผยความน่าเกลียดและความเกลียดชังก่อตัวอยู่ภายใน ความเกลียดชังนี้มหาศาลยิ่งภายในระยะพันฟุตรอบตัวมีวงกลมสีฟ้าอ่อน การบ่มเพาะของเขาทำให้อสูรบางตัวในทะเลปีศาจเกิดความสนใจ พวกมันเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วแต่ก็กรีดร้องโหยหวนเมื่อสัมผัสกับร่องรอยสีฟ้าพวกนั้น ร่างอสูรแต่ละตัวแห้งเหี่ยวชั่วพริบตานั้นแววตาชายชราพลันเปิดขึ้นร่างกายกระพริบเป็นลำแสง ปรากฏตัวข้างอสูรร้ายและคว้ามันเข้ามาเขากระโจนใส่กัดลงไปที่ลำคอและดูดอย่างโหดเหี้ยม ร่างอสูรร้ายแห้งเหี่ยวและในไม่นานก็เหลือแต่ซาก ร่างชายชรากระพริบวูว่าปรากฏตัวข้างอสูรอีกตัวหนึ่ง ดำเนินเช่นนี้ต่อไปและในไม่นานอสูรปีศาจทั้งหมดก็ตาย ใบหน้าชายชราขึ้นสีแดงเล็กน้อยสูดหายใจลึกพลางกลับมาตำแหน่งที่บ่มเพาะ มองออกไปยังทะเลปีศาจจะสายตาเผยสัมผัสความเกลียดชังรุนแรง บรรพชนโลหิตหากไม่ใช่เพราะเจ้าไล่ล่าน้องสาวข้านางจะไปเจอหวังหลินได้อย่างไร ลี่ชีหลิงคือพี่ของลี่มู่หวานและเป็นครอบครัวคนเดียวด้วย บรรพชนโลหิตคือเซียนที่ไล่ล่าลี่มู่หวานลี่ชีหลิงเกลียดเขาอย่างยิ่งยวด พบเจอว่าบรรพชนคนนี้ไปที่ทะเลปีศาจซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมลี่ชีหลิงถึงลอบมาที่นี่ด้วย เดิมที่เขาต้องการแก้แค้นแต่ระดับบ่มเพาะไม่สูงเพียงพอและได้รับผลกระทบจากอัครูนอีก ตอนนี้มีชีวิตไม่ได้ดีกว่าตายเท่าไหร่แต่ความเกลียดชังรุนแรงยิ่งกว่า ในแววตากระพริบเย็นเยียบและสูดหายใจลึกเขารู้ว่าทุกครั้งที่อัครูนกระตุ้นขึ้นมา บรรพชนโลหิตจะรู้ตำแหน่งเขาจึงต้องรีบหนีอย่างรวดเร็วทว่ารูม่านตารีแคบ เส้นผมทั้งหมดตั้งชูชั่นและมองตรงไปข้างหน้า เขาเห็นร่างหวังหลินปรากฏห่างออกไปนับสิบฟุตหวังหลินมองเขาด้วยอารมณ์อันซับซ้อน ลี่ฉีหลิงจ้องหวังหลินไม่เชื่อสายตาตัวเองเขาก้าวถอยหลังและร้องตะโกนเจ้าเป็นใครกัน เขาเคยเจอหวังหลินเมื่อนานมาแล้วและระหว่างช่วงเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมาเขาก็เจอรูปปั้นของหวังหลิน ดังนั้นจะจดจำหวังหลินไม่ได้อย่างไรเล่าทันทีที่เห็นหวังหลินจึงทำให้ความคิดสั่นเทา เขาไม่รู้ว่าหวังหลินกลับมาที่ดาวซูซาคุแล้ว หวังหลินขบคิดอยู่เงียบๆตบกระเป๋านำโลงศพเลี่ยงสวรรค์ออกมา ลี่มู่หวานกำลังนอนอยู่ด้านในใบหน้าประดับรอยยิ้ม ร่างลี่ฉีหลิงสั่นสะท้านและมองโลงศพ ขณะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเบื้องหน้าหายไปเหลือสิ่งเดียวคือน้องสาวตัวเองในโลงศพ เขาไม่เจอน้องตัวเองมานานหลายร้อยปีสิ่งเดียวที่คงอยู่คือความรัก น้องสาวหยาดน้ำตาไหลออกมา ความโหดเหี้ยมในแววตาก่อนหน้านี้หายไปและถูกแทนที่ด้วยความรักของครอบครัว ก่อนพ่อแม่จะจากไปพวกเขาให้ข้าสัญญาว่าจะดูแลเจ้าพี่มันไร้ประโยชน์ที่ไม่สามารถดูแลเจ้าได้ ลี่ฉีหลิงเศร้าโศกพลางมองนางในโลงศพความเจ็บปวดแล่นไปทั้งร่าง หวังหลินเพียงยืนอยู่ด้านข้างอย่างเงียบๆเวลาคล้ายจะผ่านไปยาวนานเขานั่งลงข้างโลงศพมองน้องสาวตัวเองพร้อมกับความคิดทั้งหมดเลือนหายไป วินาทีนั้นเสียงคำรามหนึ่งดังออกมาจากระยะไกลปราณกระบี่สามสายโผล่ออกมาด้วย ปราณกระบี่ด้านหน้าสุดเป็นสีแดงชายชราผู้หนึ่งยืนอยู่บนนั้นเขาเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลาย ใบหน้าโอหังยิ่งด้านหลังเป็นชายวัยกลางคนสองคนมองชายชราด้วยความเคารพ ลี่ฉีหลิงตอนนี้ข้าอยากจะเห็นว่าเจ้าจะหนีไปไหนได้ชายชราเข้ามาใกล้ท่าทีเยาะเย้ย เขาเห็นลี่ฉีหลิงและโลงศพที่มีลี่มู่หวานระหว่างนั้นเขาก็เห็นหวังหลินด้วย ฉากเหตุการณ์ประหลาดนี้ทำให้เขาหยุดชะงักดวงตาส่องสว่างมองโลงศพอย่างละเอียด และสังเกตได้ว่ามีพลังปราณสวรรค์จำนวนมากโผล่ออกมาแววตาปรากฏความโลภทันที ทว่าเมื่อสายตาตกลงบนหวังหลินเขาตกตะลึงทันทีเขารู้สึกว่าคนผู้นั้นดูคุ้นๆขณะกำลังขบคิด หวังหลินก็มองเขาอย่างเยือกเย็น สายตานั้นทำให้ความคิดชายชราสั่นสะท้านปราณกระบี่ใต้ฝ่าเท้าหายไป ก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวพร้อมกระอักโลหิตแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและจดจำหวังหลินได้ หวังหลินชายชราอ้าปากค้างสูญเสียความคิดพร้อมหันตัวหนี ขณะวิ่งหนีเขาก็คว้าศิษย์สองคนโยนออกไปเพื่อหยุดหวังหลินพลางร้องตะโกนระเบิด ตอนที่903ขจัดเวรกรรมทั้งหมด 3บรรพชนโลหิตเป็นคนระมัดระวังตัวเองเขาปลูกฝังผนึกควบคุมไว้กับศิษย์ทุกคน ดังนั้นร่างศิษย์สองคนจึงระเบิดกลายเป็นหมอกโลหิตพุ่งเข้าใส่หวังหลิน ใช้โอกาสนี้หลบหนีด้วยความคิดอื้ออึงความคิดเดียวตอนนี้คือต้องหนีเท่านั้น หนังศีรษะด้านชายจิตใจหวาดกลัว เขามีหนามแห่งหนึ่งในใจมาเสมอและหนามชิ้นนั้นคือตอนที่เขาไล่ล่าเซียนสตรีผู้หนึ่งใกล้กับชายแดนระหว่างทะเลปีศาจและแคว้นหัวเฟินเขาพบเซียนผู้น้อยคนหนึ่งช่วยชีวิตนางไว้ได้และหนีเข้าไปในทะเลปีศาจ เดิมทีเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก แต่เมื่อเวลาผ่านเลยไปชื่อเซิ่งหนิวก็ดังมากขึ้น เขาสั่นเทาเมื่อจดจำได้ว่าเซิ่งหนิวคือเซียนน้อยที่ช่วยชีวิตสตรีคนนั้นได้และหลบหนีเข้าไปในทะเลปีศาจ สิ่งที่ทำให้เขาตกตะลึงขึ้นไปอีกก็คือเหตุการณ์หลายอย่างติดตามมา เซิ่งหนิวเปล่งประกายระหว่างสงครามเผ่าและทิ้งอมตะและแคว้นซูซาคุ หลังจากนั้นเขาก็พบอีกว่าตำแหน่งซูซาคุคนปัจจุบันถูกเซิ่งหนิวยกให้โจหวูไท่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้เขาระมัดระวังมากจนเมื่อหวังหลินออกไปจากดาวซูซาคุในที่สุดเขาก็ผ่อนคลายลง ทว่าเขาไม่เคยคาดคิดจะมาเจอหวังหลินในวันนี้ เขาไม่น่าจะจำข้าได้ความคิดสั่นเทาแต่ก็หวังให้เกิดปาฏิหาริย์ นั่นเจ้าหวังหลินกระพริบแสงเยือกเย็นด้วยไหวพริบของเขาจึงมองเรื่องที่เกิดขึ้นออกได้ทันที คนที่เข้ามาฆ่าพี่ชายของลี่มู่หวานคนนี้ความบาดหมางช่างคล้ายคลึงกับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนั้น แววตาหวังหลินกระพริบจิตสังหารว่าโบกสะบัดแขน หมอกโลหิตที่เกิดจากเซียนสองคนถูกผลักกลับไปหาชายชราทันที ชายชราหวาดหวั่นและต้องการเคลื่อนที่พริบตาแต่สายเกินไปแล้ว เขาถูกหมอกโลหิตจับได้ทันเสียงกรีดร้องดังออกมาจากภายในหวังหลินโบกแขนขวา ตูม ท้ายที่สุดโลหิตทั้งหมดก็สลายหายไปไม่เหลือสิ่งใด ตั้งแต่ต้นจนจบลี่ฉีหลิงไม่ได้เงยศีรษะขึ้นมาเลยราวกับไม่สนสิ่งใดรอบกายในสายตามีแต่เพียงลี่มู่หวานเท่านั้น เวลาผ่านไปอีกสักพักลี่ฉีหลิงสูดลมหายใจลึกและโศกเศร้าหนักกว่าเดิม เขามองลี่มู่หวานในโลงอย่างละเอียดราวกับต้องการสลักน้องสาวตัวเองไว้ในใจ จากนั้นยืนขึ้นเดินออกไปโดยไม่ได้มองหวังหลิน เมื่อบรรพชนโลหิตตายลงเส้นสีแดงบนใบหน้าลี่ฉีหลิงจึงแตกสลาย หวังหลินมองรูปร่างของลี่ฉีหลิงแต่ไม่ได้พูดสิ่งใดเขาเข้าใจความคิดอีกฝ่าย ท่าทีเฉยเมยของลี่ฉีหลิงนั่นหมายความว่าเขาไม่ต้องการผูกมัดอะไรกับหวังหลิน หวังหลินถอนหายใจเก็บโลงศพเลี่ยงสวรรค์ไว้ในกระเป๋าและลอยเหาะเหินเข้าไปในท้องฟ้า เวรกรรมทั้งหมดจัดการไปแล้วหวังหลินลอยตัวอยู่กลางอากาศมองดาวซูซาคุเบื้องล่าง ดาวเคราะห์ดวงนี้ถือว่าเป็นดาวกึ่งร้างพลังปราณอ่อนแอยิ่งนัก โจหวูเท่เมื่อเจ้าคือซูซาคุเช่นนั้นข้าจะใช้ดาวซูซาคุวงนี้เพื่อให้เวรกรรมของข้าเสร็จสมบูรณ์พร้อมกับเจ้า แววตาสงบนิ่งใต้ฝ่าเท้าปรากฏระลอกคลื่นและหายตัวไป หวังหลินปรากฏร่างใกล้ๆกับดาวเคราะห์ร้างดวงหนึ่งในดาราจักรพันธมิตรเรียน ขณะมองดาวเคราะห์เบื้องหน้าหวังหลินยกแขนขวาขึ้นมาใช้พลังขั้นส่องสวรรค์ระดับต้นโดยไม่ยั้งมือ ดวงตาส่องสว่างแขนขวาขึ้นออกไปและดึงกลับมาอย่างรุนแรง ดาวเคราะห์สั่นเทารุนแรง วินาทีต่อมากลิ่นอายหนึ่งโผล่ออกมาจากดวงดาวราวกับแขนยักย้ายที่มองไม่เห็นดึงมันออก แยกวิญญาณดวงดาว หวังหลินไม่ได้แยกออกมาทั้งหมดแต่เอามาแค่1 ใน 3ส่วน แม้การเสียไป1 ใน 3จะส่งผลกระทบต่อดวงดาวมันไม่ได้รุนแรงนัก ระหว่างทางหวังหลินก็แยกวิญญาณดาวเคราะห์ไปหลายดวง แม้จะมีระดับบ่มเพาะในปัจจุบันเขายังรู้สึกเหน็ดเหนื่อย น่าเสียดายที่เด็กหัวโตไม่สามารถผสานตัวเข้ากับโลกได้ ดังนั้นเขาจึงทำแบบนี้เพียงคนเดียวหนึ่งวันต่อมาหวังหลินผสานตัวเข้ากับโลกถือดวงวิญญาณหลายดวงที่แยกออกมาและกลับสู่ดาวซูซาคุ วินาทีที่เขาปรากฏตัวเหนือซูซาคุกลิ่นอายโบราณโผล่ออกมาจากแขนขวา ในฝ่ามือมีดวงแสง7ดวงแต่ละดวงปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณ หลังสูดหายใจลึกหวังหลินใช้แขนซ้ายหยิบขึ้นมาหนึ่งดวงและสะบัดมันออกไป ดวงแสงลอยด้วยความรวดเร็วและผสานเข้ากับดาวซูซาคุทันที ดาวซูซาคุสั่นเทาไม่ใช่ดาวเคราะห์ที่สั่นเทาแต่เป็นวิญญาณดวงดาวของมันเองณขณะนั้นสายแร่วิญญาณจำนวนมากปรากฏขึ้นในส่วนลึกของดาวซูซาคุ มันเริ่มค่อยๆฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองจากสภาวะคลื่นขยะ หวังหลินไม่หยุดแค่นั้นหยิบวิญญาณดวงที่สองขึ้นมาและสะบัดมันไปวิญญาณดาวซูซาคุสั่นสะท้านอีกครั้ง สายแร่วิญญาณเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างบ้าคลั่งภูเขาที่คงอยู่แล้วพลันเต็มไปด้วยพลังปราณ คนธรรมดาทั้งหมดเพียงรู้สึกถึงความร้อนออกมาจากพื้นดิน พวกเขารู้สึกสดชื่นและความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหมดหายไป หวังหลินส่งวิญญาณดวงที่3ดวงที่4และดวงที่5เข้าไปในดาวเคราะห์ วินาทีนี้นั้นเสียงร้องฟินิกซ์ตัวหนึ่งซึ่งมีเพียงเซียนไม่กี่คนจะได้ยินพลันดังออกมาจากดาวซูซาคุ ราวกับซูซาคุฟื้นคืนพลังชีวิตข้างในพื้นดินพลังปราณปรากฏขึ้นมาอีกครั้งในสายแร่วิญญาณที่เหือดแห้ง วินาทีนั้นพลังปราณจำนวนมากบนดาวซูซาคุบรรลุระดับขึ้นใหม่ ไม่เพียงแค่นี้แต่เซียนทั้งหมดบนดาวต่างก็สัมผัสถึงพลังปราณกระตุ้นขึ้นมา แม้กระทั่งพลังปราณในร่างของตนยังกระตุ้นขึ้นมาด้วยตัวเอง เมื่อสัมผัสถึงพลังปราณโดยรอบหวังหลินโยนดวงแสงลูกที่6เข้าไปในดาวซูซาคุ วินาทีนั้นภูเขาจำนวนมากเขียวชอุ่มแม่น้ำใสขึ้นกว่าเดิมกลิ่นหอมๆออกมาจากดาว ระลอกพลังชีวิตกึกก้องไปทั่วดาวซูซาคุ เมื่อดวงแสงสุดท้ายถูกโยนเข้าไปวิญญาณดาวซูซาคุสั่นเทาถึงขีดสุด กระทั่งพวกคนธรรมดากลับมีพรสวรรค์ฝึกฝนเซียนมากขึ้น อีกทั้งพวกเซียนระดับต่ำนับไม่ถ้วนสามารถทะลวงผ่านคอขวดได้ทันที เนื่องจากพลังปราณที่เพิ่มขึ้นมหาศาลบนดาวเคราะห์ เซียนจำนวนมากจากหลายสำนักยกเลิกการทำงานทุกอย่างตัวเองและเริ่มจมดิ่งไปในการบ่มเพาะ พวกเขาดูดซับพลังปราณจากดาวเคราะห์อย่างบ้าคลั่ง แม้ดาวซูซาคุไม่ได้มีคุณภาพระดับดาวชั้นยอดมันไม่ได้เป็นดาวกึ่งขยะอีกแล้ว พลังปราณบรรลุถึงจุดสูงสุดของมัน โจหวูที่ยืนอยู่เหนือภูเขาซูซาคุมองออกไปบนท้องฟ้าด้วยสายตาซับซ้อน เขาหายใจลึกและพึมพำขอบคุณมากน้องหวังณแคว้นซูซาคุเบื้องหน้าสำนักแห่งหนึ่งเซียนชราใบหน้าคล้ายฮวงหลงยิ้มขึ้นมาและส่ายศีรษะ การใช้วิญญาณดาว7ดวงเพื่อเติมเต็มพลังชีวิตหนึ่งดวงนับว่าไม่คุ้มค่านัก แต่อย่างไรเสียนี่ก็แสดงให้เห็นว่าเด็กคนนี้ใส่ใจแผ่นดินเกิดของตัวเองมากแค่ไหนซึ่งถือเป็นเรื่องดี ข้าไม่รู้ว่าเขาจะเลือกข้างไหนระหว่างดาราจักรทุกชั้นฟ้าและพันธมิตรเรียน หวังหลินมองแผ่นดินเบื้องหน้าก่อนจะก้าวเท้าและหายตัวไป ปรากฏตัวบนหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งแทบจะเหมือนเดิมตอนที่เขาจากไป เวรกรรมจัดการหมดแล้วถึงเวลาที่จะจากไปก่อนออกไปข้าต้องไปสถานที่แห่งนั้นในเผ่าละทิ้งอมตะ โชคร้ายนักที่ข้ายังไม่สามารถหาทางเพิ่มพูนพลังต้นกำเนิดเทพในร่างได้ ไม่เช่นนั้นข้าคงเรียนสายเวทได้แล้วหวังหลินมองออกไปไกลด้วยสายตาสงบนิ่ง ในดาราจักรพันธมิตรเซียนมีระบบแยกออกมาซึ่งมีสิ่งก่อสร้างสีดำนับไม่ถ้วน สิ่งก่อสร้างทั้งหมดนี้มีรูปแบบแตกต่างกันออกไปและดูเหมือนกระบี่เล่มยักษ์ย้ายแทงเข้าสู่ความว่างเปล่า ตรงกลางเป็นหอคอยแห่งหนึ่งสูงนับหมื่นฟุต โซ่ตรวนสีดำทั้งหมดเหนือหอคอยกำลังเชื่อมต่อกับสิ่งก่อสร้างรอบๆพันธมิตรเรียนแบ่งออกเป็น2สำนัก4อารามและ8ดินแดนที่นี่คือดินแดนสังหาร ร่างภูตพรายหนึ่งปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าเคลื่อนไหวดุจสายฟ้าและมาถึงเหนือสิ่งก่อสร้างแห่งหนึ่ง ร่างนั้นคุกเข่าลงเผยเป็นชายชราผู้หนึ่งเขาโค้งตัวเข้าหาหอคอยตรงกลางและเอ่ยขึ้น พบร่องรอยซิ่วมู่เทพสายฟ้าคนใหม่ของพวกเซียนทุกชั้นฟ้าแล้ว คู่เหล่าวิญญาณจงนำหัวซิ่วมู่กลับมาให้ข้า นี่จะเป็นของขวัญจากดินแดนสังหารให้กับพวกเซียนดาราจากทุกชั้นฟ้า น้ำเสียงหน้าขนลุกเย็นเยือกดังออกมาจากหอคอย ตอนที่904สำรวจสุสานอมตะ ชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่ข้างๆหลุมยักย้ายตำแหน่งเผ่าละทิ้งอมตะเคยถูกผนึกไว้ในดาวซูซาคุ เขาสวมชุดสีแดงเส้นผมสีแดงเถือกต้นไม้11ใบกระพริบบนหน้าผาก ทว่าบนยอดของใบที่11นั้นมีอีกครึ่งใบ หากครึ่งใบนี้เบ่งบานอย่างสมบูรณ์เขาจะกลายเป็นสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะ12ใบทันที ในเผ่าละทิ้งอมตะ12ใบเทียบเท่ากับเซียนขั้นมายาหยิน ชายชรานั่งอยู่ที่นี่อย่างเงียบๆไร้การเคลื่อนไหวราวกับก้อนหินณวันนี้มีลำแสงสี่เส้นลอยข้ามผ่านท้องฟ้าเข้ามาชายชราลืมตามองออกไปบนท้องฟ้า ขณะกำลังจะพูดร่างกายก็สั่นเทาจ้องมองคนผู้หนึ่งในลำแสงสี่สายนั้น หวังหลินร่อนลงบนพื้นมองเข้าไปในหลุมลึกขบคิดสักพักจึงค่อยๆเอ่ยกล่าว ไม่เจอกันนานผู้อาวุโสยุนเชวะ ชายชราคือหยุนเชเว่ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตกใจถอนสายตาออกมาจากต้าซาน และเกิดพายุขึ้นในใจเขามองหวังหลินและเอ่ยอย่างขื่นขมข้าแค่เริ่มบ่มเพาะฝึกฝนก่อนเจ้า ไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าผู้อาวุโสสหายเซียนหวังหลินเขาก็เป็นคนของเผ่าละทิ้งอมตะหรือ หยุนเชเว่จ้องไปที่ต้าซาน ต้าซานสีหน้าเย็นเยียบกระทั่งไม่มองหยุนเชว่ เขาคือคนของเผ่าอมตะที่ถูกเลือกหวังหลินถอนหายใจและก้าวเดินเข้าไปในหลุมลึก เด็กหัวโตยิ้มให้หยุนเชว่ก่อนจะติดตามหวังหลินเข้าไปพร้อมกับต้าซาน ตอนที่เขาเห็นรอยยิ้มเด็กหัวโตแรงกดดันจากดวงวิญญาณระเบิดพุ่งพล่านขึ้นมา ใบหน้าซีดเผือดอารมณ์ความซับซ้อนบนใบหน้ายิ่งทวีความรุนแรง เล่ยจีติดตามมาด้านหลังเคารพหวังหลินเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะหลังจากเห็นหวังหลินใช้วิชาซึ่งสามารถเปลี่ยนพลังปราณบนดาวซูซาคูได้ ทำให้เขาตกตะลึงมหาศาลเขาเคยได้ยินวิชานี้มาก่อน มีเพียงเหล่าเซียนที่มีชื่อสถานฟ้าเท่านั้นจะทำแบบนี้ได้ หยุนเชเว่ยยิ้มแห้งร่างกายกระพริบวูบวาบเข้าไปในหลุมลึก ระหว่างทางหวังหลินไม่ได้เคลื่อนไหวเร็วนักเขาค่อยๆเดินผ่านสุสานอมตะไป เผ่าและทิ้งอมตะได้อพยพออกไปจากที่นี่แล้วจึงไม่มีใครเหลืออยู่เลย ขณะเดินลงไปทีละชั้นหวังหลินจำได้ว่าเขาเข้าไปลึกสุดคือชั้นที่11ที่นั่นเขาพบเจอกับบรรพชนลำดับ3ของเผ่าและทิ้งอมตะ ถูกนางไล่ล่าจนกระทั่งนำม้วนคัมภีร์ที่ผนึกสตรีตระกูลเสี่ยงออกมาหลังจากนั้นเขาก็สามารถหนีจากภัยวิกฤตได้ จากใบหน้าหวาดกลัวที่แสดงออกมาของบรรพชนลำดับ3หวังหลินจึงรู้ได้ว่าม้วนคัมภีร์ต้องเกี่ยวข้องอะไรกันบางอย่างกับเผ่าและทิ้งอมตะ ยิ่งเขาลงไปลึกขนาดไหนก็ยิ่งมืดขึ้นราวกับไม่มีคนมาอยู่ที่นี่มานานหลายร้อยปีแล้ว ไม่มีสัญญาณชีวิตมีแต่เพียงพลังหยินมหาศาล หากเป็นก่อนหน้านี้หวังหลินคงรู้สึกอึดอัดจากพลังงานหยิน ไปในที่สุดเขาก็ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้เนื่องจากพลังงานหยิน ทว่าพลังงานหยินนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยเขาไม่ต้องกระตุ้นพลังดั้งเดิมเลยด้วยซ้ำ พลังงานหยินคล้ายจะมีความคิดและไม่กล้าเข้ามาใกล้เขาเลย ขณะเดินลงไปพลังงานหยินก่อตัวเป็นวังวนเบื้องหน้าราวกับกำลังเปิดเส้นทางให้เขา หวังหลินขบคิดเผ่าและทิ้งอมตะและเผ่าอมตะที่ถูกเลือกชัดเจนแล้วว่าเป็นคนแบบเดียวกัน เขายิ่งมั่นใจหลังจากเห็นปฏิกิริยาของหยุนเชเว่อต่อเด็กหัวโต เผ่าพันธุ์นี้ไม่ได้หวาดกลัวพลังปราณสวรรค์จากหินหยกสวรรค์ แต่เมื่อพลังเทพต้นกำเนิดโผล่ออกมาจากเทพ พลังสายหนึ่งจะโผล่ออกมาจากดวงวิญญาณเพื่อบังคับให้ยอมจำนน กุญแจหลักของทั้งหมดนี้คือพลังเทพต้นกำเนิด เมื่อคิดถึงพลังเทพต้นกำเนิดหวังหลินรู้สึกเจ็บปวดพลังเทพที่เขาได้รับมาจากชิงชุยมิอาจใช้ได้ตลอด ทุกครั้งที่เขาใช้วิชาเทพไปหนึ่งหนมันจะบริโภคพลังงานบางส่วน หากเขาไม่สามารถหาวิธีเติมเต็มมันได้ ในที่สุดมันก็จะหายไป วิชาเทพที่ฉิงช่วยให้เขาอัญเชิญสายฝนและสายเวท ทั้งหมดต่างต้องใช้พลังเทพดั้งเดิมจำนวนมากหากมีไม่เพียงพอเขาก็ไม่สามารถเรียนรู้มันได้ ยิ่งใช้ได้น้อยลงไปอีก นี่คือเหตุผลอีกเช่นกันว่าทำไมฉิงชุยถึงต้องการให้หวังหลินเข้าไปในสเทพ และทำไมเขาถึงมอบพลังเทพต้นกำเนิดให้กับหวังหลิน ทว่าการเข้าไปในสเทพมีผลเสียเยอะเกินไป ดังนั้นหวังหลินจึงไม่เลือกทางเดินแบบนั้น แม้เขาจะมีพลังเทพดั้งเดิมในร่างกายมีทางเลือกไม่มากนักที่จะเติมเต็มมัน หากแม้จะดูดซับพลังปราสวรรค์จากหินหยกสวรรค์เขาก็ยังไม่สามารถเพิ่มพลังเทพดั้งเดิมในร่างกายได้ หลังจากได้เด็กหัวโตเป็นข้ารับใช้หวังหลินลองพยายามดูแล้วแต่มันยังไม่เป็นผล หวังหลินไม่มีทางเลือกจึงต้องสงวนพลังเทพต้นกำเนิดไว้เท่านั้น ไม่นานนักหวังหลินก็มาถึงชั้นที่11เป็นหนที่2ชั้นที่11นี้ไม่ได้ใหญ่นักมีร่องของเหลวสีแดงไหลผ่านอยู่หลายแห่ง ในสายตาหวังหลินพวกมันคือสัญลักษณ์โลหิต ชั้น11ว่างเปล่ามีแต่เพียงเสียงของเหลวกำลังเคลื่อนไหว หยุนเชเว่อเอ่ยขึ้นช้าๆนี่คือหนึ่งในสัญลักษณ์บับชนเผ่าละทิ้งอมตะสถานที่แห่งนี้มีทั้งหมด19ชั้นนอกจากบรรพชนที่เก่าแก่ที่สุดแล้วเหล่าลูกหลานสามารถไปถึงได้ที่ชั้น16เท่านั้น ไม่มีใครสามารถเข้าไปถึงอีก3ชั้นได้ หวังหลินพยักหน้าจากนั้นแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมาและพบทางเข้าสู่ชั้น12พริบตาเดียวเขาก็พุ่งไปทางเข้าแห่งนั้น ชั้น12ชั้น13ชั้น14ชั้น15ชั้น16ด้วยระดับบ่มเพาะของหวังหลิน เขาจึงไม่เผชิญอุปสรรคใดๆและมาถึงชั้นที่16ได้ตรงๆบนชั้น16ก็มีรอยสักสีแดงโลหิตบนพื้นแต่มีความซับซ้อนมากกว่าเดิม แค่มองดูก็ทำให้เกิดความงุนงงได้แล้วหวังหลินมองไปยังโลงศพ13โลงที่วางอยู่ที่นี่ แต่ละโลงมีรอยสักกำลังกระพริบด้านบน ใจกลางมีน้ำพุสีดำปลดปล่อยคลื่นพลังหยินเต็มทั้งชั้นของเหลวสีแดงโผล่ออกมาจากรอยสัก และไหลเข้าไปในน้ำพุก่อตัวเป็นวังวน สิ่งน่าประหลาดก็คือของเหลวสีแดงกลายเป็นสีดำเมื่อมันเข้าไปในน้ำพุ แต่เมื่อน้ำสีดำไหลออกมาจากน้ำพุมันก็กลายเป็นสีแดงอีกครั้ง ที่นี่น่าสนใจหวังหลินเคลื่อนร่างไปข้างน้ำพุและสังเกตอย่างละเอียด หยุนเชเว่อขบคิดชั่วขณะและเอ่ยขึ้นมามีเพียงบรรพชนที่สามารถบรรลุขั้น12ใบเท่านั้นจึงจะเข้าไปได้ โลงศพเหล่านี้น่าจะเป็นบรรพชนของเผ่าละทิ้งอมตะทั้งหมดลือกันว่าชั้นที่18มีต้นกำเนิดของเผ่าอยู่ ส่วนชั้น19ลือกันว่ามีวิญญาณอาฆาตของบรรพชนรุ่นแรกเอาไว้สหายเซียนหวัง หากเจ้าสามารถเข้าไปในชั้น18โปรดถือเรื่องอดีตของเราและยอมให้ข้าเข้าใจต้นกำเนิดบรรพชนด้วยเถิด เขามองหวังหลินเด็กตัวน้อยจากในอดีตหายไป และถูกแทนที่ด้วยเซียนแข็งแกร่งที่สามารถสั่นคลอนดาวสุซาคุได้ง่ายๆเพียงกระทืบเท้า หวังหลินมองหยุนเชวือและพยักหน้าเขาเป็นนี่หยุนเชวืออยู่แม้จะพบภายหลังว่าอีกฝ่ายมีเจตนาอื่น พลังงานหยินที่โผล่ออกมาจากน้ำสีดำทรงพลังมากและมีหนึกอยู่บนนั้นจากมุมมองของหวังหลิน แม้กระทั่งเซียนขั้นรูปธรรมอย่างสูงสุดก็ไม่สามารถทำลายผนึกนี้ได้ อีกทั้งยังต้องใช้สายเลือดจำนวนหนึ่งบนผนึกหากคนผู้นั้นไม่ได้มีสายเลือดเผ่าละทิ้งอมตะ คงยากยิ่งจะเข้าไปได้ ไม่สงสัยเลยว่าไม่มีใครจะเข้าไปชั้น17ได้ผนึกทรงพลังแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่เซียนธรรมดาจะเปิดมันออก หวังหลินขบคิดจ้องมองน้ำพุสีดำเขามีเหตุผลของตัวเองในการมาที่นี่ เหตุผลก็คือยันสีเหลืองที่สมาชิกตระกูลเหยานำออกมาตอนต่อสู้กับหวังหลิน มันมีพลังประหลาดยิ่งอยู่ภายในยัดชิ้นนั้นซึ่งผนึกพลังในร่างเขาได้อย่างสิ้นเชิง แม้กระทั่งวันนี้หวังหลินยังนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน เขายังมียันอีกใบอยู่กับตัวด้วย หลังขบคิดเล็กน้อยหวังหลินสั่งการหัวโตใช้พลังทั้งหมดและแสดงวิชาเทพทรงพลังที่สุดไปที่น้ำพุนั่น เด็กหัวโตไม่เสียเวลาเปล่าพลังเทพดั้งเดิมเริ่มไหลเวียนปะทุขึ้นมาจากร่างกาย ก็เกิดเป็นแรงกดดันขนาดใหญ่ หยุนเชเว่อเป็นคนแรกที่ไม่สามารถยืนต้านรับได้เขาก้าวถอยโดยไม่รู้ตัว ใบหน้าซีดเผือดราวกับมีพลังสายหนึ่งโผล่ออกมาจากร่างกายเพื่อบังคับให้เขายอมจำนน หากไม่เช่นนั้นจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆภายใต้พลังสายนี้หยุนเชเว่อร้องคำรามเส้นเลือดบนใบหน้าปูดโปนดิ้นรนเต็มที่ โชคดีที่เป้าหมายของเด็กหัวโตไม่ใช่หยุนเชเว่อขณะพลังเทพดั้งเดิมหมุนวนเขาชี้ใส่ศีรษะตัวเอง ศีรษะขยายออกเป็นสองเท่าและมีเส้นเอ็นสีแดงลอยออกมาสร้างผลกระทบรุนแรงเข้าใส่น้ำพุ เกิดเสียงดังปังสั่นสะเทือนฟ้าดินในน้ำพุเกิดระลอกลื่นและเริ่มหมุนช้าๆดวงตาหวังหลินสว่างวาบเห็นชัดว่าผนึกบนน้ำพุกำลังเผยท่าทีแตกสลายภายใต้การโจมตีของเด็กหัวโต แต่สัญญาณนี้ไม่ชัดเจนนัก ขณะที่มันกำลังจะหายไปสองดัชนีหวังหลินก่อรูปร่างกระบี่ จากนั้นในแววตามีสายฟ้าอยู่เต็มสายฟ้าแห่งสวรรค์คล้ายจะรวบรวมไปที่ดัชนีหวังหลินก้าวเท้าชี้เข้าใส่น้ำพุ เส้นสายฟ้านับไม่ถ้วนยิ่งออกมาจากดัชนีหวังหลินเคลื่อนไหวดุจมังกรเข้าหาน้ำพุ เกิดเสียงดังปังทั้งยังเกิดรอยร้าวไปบนชั้น16พลังหยินจำนวนมากไหลออกมาจากรอยร้าวและคลื่นยักย้ายก่อตัวอยู่ในน้ำพุ น้ำพุนออยขึ้นสู่อากาศและเปลี่ยนกลายเป็นรอยสักสีดำภายในมีสายฟ้ากำลังเคลื่อนไหว รอยสักนี้ซับซ้อนเกินไปหนาแน่นยิ่งจนมองไม่ชัดว่ามันหน้าตาอย่างไรทว่าหวังหลินไม่สนใจ เขาไม่ได้ต้องการให้ผนึกยอมรับเขาต้องการทำลายมันด้วยกำลัง